สวัสดีค่ะ พบกับแม่ดาวกกอกนะคะ มาดูลุงพลแถลง
ต้องขอบคุณเขาอะเขาทำให้รู้ว่าสังคมแบบนั้นยังมีอยู่แต่ถ้ามันหมดไปได้มันก็อุ้ยไม่กลัวฟ้ากันเลยเหรอ
ค่ะ
ครับ
จะเอาแปดจะเอาแปดจะเอาแปดนาทีให้ได้ใช่ไหมเออได้แปดนาทียอมตายเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้ยเอาไปเลยนะ
มาไม่ทัน
นั่นเห็นไหม
มาไม่ทันค่ะ มาไม่ทันค่ะ
แค่นี้เนาะเอาแค่นี้นะครับแค่นี้นะครับแค่นี้นะครับพอพอเถอะพอเถอะ
ยังยังมาไม่ทันค่ะมาทีหลังค่ะ
เอาเถอะเถอะเดี๋ยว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 แกจะพูดมากไปกว่านี้
เดี๋ยวแกจะของกิน
เดี๋ยวแกจะของขึ้น
มีคนคอมเมนต์เข้ามาว่าย่าอาชีนำเด็กมาลำแบบอะไรเหมือนขอทานใช่ไหม
ขอทานออนไลน์เขาว่า
ขอทานออนไลน์ ออนไลน์คืออะไร
ก็คงจะ
เด็กเด็กมาจากออนไลน์หรือว่าอะไร เด็กเหาะมาจากออนไลน์บอก
แล้วถ่ายกันออกไปแล้วแบบคล้ายๆขอทานอะไรมั้งผมไลฟ์สดบางทีก็มีเขียนมา
ครบยังพี่เหรอ
ตอบโต้ไม่สนใจนะ
พี่ครบตั้งนานแล้ว
แต่ย่าที่แกก็คงจะ
พอยังครับ
ไปพอแล้วมั้ง
มันเป็นเพจอวตารหรือเปล่า รู้จักไหมเพจอวตาร
ที่ก็คล้ายชื่อ
คือคืออย่างนี้ผมผมผมไม่ไปดูไปว่าเขาหรอก
กี่นาที
ร้านอะไรนั้น
เพราะว่า
เจ็ดนาที
ร้านอะไร
เราจะให้แง่คิดเขามากกว่า คนที่คิดแบบนี้ได้นะ
ร้านนายผัก
แสดงว่า มันมันเหมือนกับดอกบัวมีหลายเหล่าอ่ะเขาอาจจะอยู่ใต้ตมก็ได้นะเขาไม่ยอมผุดขึ้นมา ถึงต่อต่อให้เราอธิบายขนาดไหนเขาก็ไม่ยอมผุดขึ้นมา เชื่อว่าเขาไม่ยอมผุดขึ้นมา แต่ถ้าเมื่อไหร่ เขาเป็นบัวที่พ้นน้ำเมื่อไหร่ เมื่อนั้นน่ะเขาจะไม่มีความคิดแบบนี้ออกมา แล้วก็จะไม่มีคอมเมนต์นี้ออกมา
ความคิดนี้ก็คือความหมายก็คือต่ำตมนี่แหละครับ
ก็แล้วแล้วจะคิดผมไม่ได้พูดนะ
เบาหอมพูดอ่ะ
พี่บ่าวพูดคนเดียว
เบาหอมพูด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาพูดนี่ก็ธรรมดานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีหนังสือมาถึงบ้านอีก
เออเออประเด็นหนังสือนี่ยังไม่ได้เคลียร์เลยเนี่ย
เกี่ยวกับตม
ยังไม่ได้เออยังไม่ได้สัมภาษณ์เลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงชัดเจนนะเดี๋ยวเขา
ใช่ใช่
เดี๋ยวเขาจะดูดเอาคลิปนี้ไป เอาเสียงนี้ไปด้วยแล้วก็จะมีจดหมายน้อยไปถึงบ้าน
โอเคครับเนาะ
เอาโอเคนะครับนะเถอะไปเถอะเดี๋ยวแกจะขึ้นกันนี้ครบแล้วครับครบแล้วครับ
ผมผมผมเสียดายตรงนี้ครับ
ไปเถอะไปไปไปเถอะไปเถอะไปไป
ก็ก็ให้เขาเข้าใจครับไม่เป็นไร
ผมเสียดายว่าไม่ส่งเสริมจะมาเหยียบย่ำ
ครับ
มันเจ็บปวดสำหรับคนที่เราอยู่ตรงนี้นะ
ผมไม่คิดอะไรนะ ผมผมไม่ได้คิด
ให้เขาเป็นเด็กด้วยนะเขาเป็นเด็ก
แต่ถ้าไม่ แต่ถ้าเราเป็นเหมือนกับที่อย่างที่เขาพูดอ่ะ อันนั้นมันน่าเจ็บปวด
ครับ
เพราะเราทำจริง ๆ แต่นี่เราไม่ได้มีเจตนาที่
ก็ไฟดับ
มันเป็นความต้องการของอ่าคนที่เขาเขาเรียกว่าแก้บนเนาะลำแก้บนลำถวายอย่างเงี้ยเขาอยากลำถวายปู่ปาริจิตนาคราชเขาอยากจะให้เด็กมาลำให้เด็กมีส่วนร่วม
ก็ไฟดับ เอาแต่โทรศัพท์ออกคน
เพราะว่า FC ที่เอ่อเขาระบุมาเขาก็ระบุว่าวันเนี้ยอยากให้เด็กลำพรุ่งนี้เวลานี้อยากให้ผู้ใหญ่ที่เป็นนางลำอยู่แล้วลำเขาระบุชื่อชัดเจน ไม่ใช่ว่า เขาบอกว่าลำถวายปู่ปริจิตรให้หน่อยแล้วเอาเด็กมาลำไม่ใช่ ถ้าเขาระบุผู้ใหญ่ก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ครับก็ประมาณนั้นครับแล้วก็ขอบคุณที่เขาคอมเมนต์เข้ามา แต่ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะรู้ว่าจริงเท็จแบบไหนก็ให้เขามาบ้านกุกกอกยินดีต้อนรับครับ
มาหาบ่าวหอมบ่าวหอม
ใช่มาหาบ่าวหอมได้ครับ จะได้รู้ว่าต่ำตมคืออะไร
ใช่
อันนี้บ่าวหอม
ผู้ใหญ่บ้านแล้วผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ยูทูบแล้วเด้อมาหาบ่าวหอม
ไปเอาไอ้
บอกว่าให้มาแข่งรำกับบ่าวหอม
เออแต่ว่าย่าชีที่บ่าวหอมลำไม่เป็นย่าอาชีโน่น
มาแข่งร้องเพลงกับบ่าวหอม
เออถ้าแข่งร้องเพลงก็สู้อยู่
บ่าวหอม
อยู่ตรงหลังนั่นละไปถามมาพอเท่าเห็นอยู่แถวนั้น
จะรำให้จะร้องเพลงแข่งเลย
แล้วลุงว่าเด็กๆมารำนี่มีประโยชน์ไหมคะ
มันก็ดีครับ ที่ไหนเขาก็ทำกัน
มันก็ทำหาผมอยู่เที่ยเขายังจ้างคนลำใช่ไหมล่ะเนาะ
ก็เหมือนกับ ก็เหมือนกับอ่า
นั่นแหละ
ก็เหมือนกับเอ่อ
เออ
ในกรุงเทพที่มีการอันนี้อันนี้ยกตัวอย่างว่าอย่างอย่างเด็กเขาไปเดินแบบตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาฝึกทักษะตั้งแต่เด็ก ผู้ปกครองต้องจ่ายเงินนะ
อืม
ต้องทำเป็นคอร์สเขาเรียกว่าเข้าไปเรียนแต่ละคอร์สอะกี่วันกี่วันใช่ไหม
อืม
จนเด็กมีทักษะที่สามารถออกเดินแบบเองได้ขึ้นเวทีได้โดยที่ผู้ใหญ่ไม่ต้องไปกำกับ
น่ะ
นั่นคือการฝึก อันนั้นก็เขาต้องเสียค่าใช้จ่ายเหมือนกัน เรียกได้ว่าวิชาที่ครูฝึกเขามี ครูเขามีเขาเขาก็มีครูมีวิชาเขาก็สอนเด็กให้เดินแบบเป็น อันนี้ไม่ได้พลาดพิงใครนะอันนี้เปรียบเทียบว่าการเดินแบบ กับการรำการรำก็เป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งมีถามอะไรอีกไหมคะ
มีจดหมายมาหา
แล้วน้ำมนต์น้ำมนต์ลุงเห็นน้ำมนต์รำเลย
แล้วมีอันเดียวบ่เนาะเอาไปเอาเสียมไปขุดเอานั่นน่ะ
เด็กมารำนี้ก็ดีกว่าเด็กไปเล่นเกมนะคะ
เคยถามมาว่า เห็นเห็นลูกอย่างลุงลุงพลเห็นลูกเห็นน้ำมนต์ลำนี้
หลานยายเข้ามา
มีความรู้สึกยังไงของผู้ปกครองผู้ผู้เป็นพ่อ
ก็ดีใจครับดีใจดีใจที่น้องกล้าแสดงออก
เขาเคยถามมานะ ถามเขาอยากให้ทำคลิป
เอาโทรศัพท์ผมตั้งอยู่โต๊ะไปไหนว้ายโอ้ย
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
ค่ะสำหรับคลิปนี้
หาคอนเทนต์
คือเด็กแก๊งจำปามารำเขาคอมเมนต์ว่าเหมือนรำขอทาน แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่นะคะ
ดีใจที่น้องกล้าแสดงออก
ดีอีกค่ะ
นะ
มันเป็นการแสดงออกของเด็ก
เพราะว่า FC ก็อยากให้ถามตรงนี้ด้วยว่าความรู้สึกเนี่ยเราก็ต้องภูมิใจหมดแล้วนะ
เป็นลูกใครใครก็ต้องภูมิใจครับ
เห็นไหมนาคีน้อยอะไรมาเนี่ยเขาก็ยังรักลูกเขาอยากให้ลูกเขาเดินสาย
เขาสนับสนุนให้
ก็สนับสนุน
ให้เด็กหนึ่งเด็กกล้าแสดงออก
อ่า
สำคัญที่สุดคือกล้าแสดงออก แล้วก็สภาพจิตใจเขาด้วย ถ้าเขากล้าแสดงออกไปที่ไหนเขาก็ไม่เคอะเขิน การแสดงออกมันบ่งบ่งบอกถึงจิตใจของเด็กที่มีความกล้า
มันก็เริ่มต้นจากเด็กเนี่ยเนาะจะดูอนาคตข้างหน้าเขาชอบอะไร
ในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า เขาเรียนรู้วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีของพื้นเมืองถือว่าสุดยอดเลย
ผมผมเชื่อว่า
ค่ะ ดีค่ะ
คนที่เม้นต์อ่ะ คนที่คอมเมนต์มาอาจจะไม่เคยมีบุตรก็ได้
เอออาจจะใช่เนาะ
อาจจะเป็นหมัน
ไม่ไม่ใช่เป็นหมันอาจอาจอาจจะไม่เป็นหมัน ถ้าถ้าผู้ชายก็อาจจะไม่ผู้ชายแท้
อ่า
ถ้าผู้หญิงก็อาจจะไม่ใช่ผู้หญิงแท้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่า
อันอันนี้พูดเป็นกลางๆไม่ได้
นี้นะคะ
ไปว่าอะไรใครก็ใช่ป่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ.